สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนยินดีต้อนรับทุกๆคนกลับเข้าสู่บ้านที่อบอุ่นของเรา Rayya เจ็ดแปดเก้า Tarot เช่นเคย อ่ะ Rayya ขออนุญาตสับไพ่ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ คนในที่ทำงานเก่าของคุณมองคุณแบบไหนอ่ะมองคุณอย่างไรนะปัจจุบันนี้เนาะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะการอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานรวมอาจจะตรงกับคุณทั้งหมดหรือไม่ตรงก็เป็นไปได้เนาะเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณนะไม่ซีเรียสกันเนาะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกคนกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรยาด้วยนะขอบพระคุณมากๆค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะอยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆนะคะขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มอบให้เรยานะขอให้สิ่งดีๆย้อนกลับไป ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเนาะที่น่ารักทุกคน อ่า ได้เจอพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะสุขสมหวังเรื่องราวความรักการงานการเงินนะ Lucky in Love Lucky in Game เนาะมีความสุขมากๆในทุกๆวันนะมาดูซิว่าคนในที่ทำงานเก่าของคุณมองคุณแบบไหน มาดูไพ่ใบแรก วู้มองคุณแบบดูรวยดูแบบ ดูยิ่งใหญ่ดูแพงดูมั่นคงดูแบบ เป็นเศรษฐีนะ ดูแบบสุขุมนุ่มลึกดูมีความยิ่งใหญ่มีความเป็นผู้นำประมาณนั้นนะเออ ดูสุขุมดูนิ่งๆดูคูลๆประมาณนั้นนะ เออ ไพ่ใบแรก ใบต่อมา อืม ดูเป็นคนแบบ ดูนิ่ง ดูยิ่งใหญ่ดูแบบ ดูรวยดูไม่ไม่ ไม่อับจนดูมีเงิน ดูมีฐานะ แล้วก็ดูมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูด เนาะต่อเพศ เดียวกันเพศตรงข้ามประมาณนั้นเออคุณอาจจะเป็นคนสร้างฝันประมาณนั้นเนาะ อ่า มีไอเดียบรรเจิดนะเออสร้างฝันมีความคิดเนาะมีจินตนาการไอเดียของคุณมันดูเป็นคนที่แบบว่า เป็นผู้นำเป็นคนแบบ ดูมีกิจการเป็นของตัวเองอะประมาณนั้นนะเนาะ อ๋อ คุณเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกนะดูดูแพงดูแบบ ดูมั่นคง ดูนิ่งๆประมาณนั้นดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูมีเสน่ห์เนาะดูมีความสุขประมาณนั้น เออแล้วก็ เขามองว่าคุณเป็นคนใจดีนะ เออเนี่ย คุณมีแต่คุณไม่ คุณมี คุณรู้จักใช้เงิน คุณรู้จักคุณค่าของเงินแหละ เนี่ย ไพ่สี่เหรียญหกเหรียญคือแบบ คุณไม่ได้เป็นคนแบบเห็นแก่ตัวนะ ดูแบบจิตใจดีน่ะ อ๋อ ดู ดูแบ่งปันคนอื่นประมาณนั้นน่ะ มีแล้วไม่ ไม่ได้ขี้งกน่ะ เออ เนาะ ไพ่สี่เหรียญคือแบบ คุณรู้แหละ คุณรู้คุณค่าของเงินประมาณนั้นน่ะ เออ คุณก็เคย เคยแบบ เคยไม่มีมาในอดีตประมาณนั้น คุณเลยค่อนข้างแบบเห็นอกเห็นใจคนที่แบบ มีน้อยกว่าคุณประมาณนั้นน่ะ คนในที่ทำงานเก่าน่ะ เออ ดูแบบ ดูมีสัญชาตญาณ ดูมีเซนส์ ดูมีลางสังหรณ์ ดูมีตาที่สาม สัมผัสที่หกของคุณน่ะ ดูแบบ ดูมีไหวพริบปฏิภาณดีประมาณนั้นน่ะเนาะ อืม คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ในที่ทำงานคุณอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือเป็นอะไรน่ะ แผนกดีๆ แผนกสูงๆ ประมาณนั้นน่ะ อืม คุณค่อนข้างเป็นคนที่คิดบวกนะ มองโลกในแง่ดีประมาณนั้น อืม เนี่ย เป็นคนอบอุ่น เพื่อนเก่าในที่ทำงานก็ได้นะ เออ คนแบบ คนอื่นๆ คนรอบข้าง เออ เพื่อนทำงานด้วยกันในที่ทำงานน่ะ เขาก็มองว่าคุณดูแบบมีชีวิตที่ดีจังเลย มีครอบครัวที่มั่นคง ดูแบบ ดูคุณแบบอบอุ่น ดูคุณแบบมั่นคงประมาณนั้นน่ะ ดูชีวิตแบบร่ำรวย มีเงินประมาณนั้นนะ อืม แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมใครง่ายๆนะ เป็นคนที่แบบมีอีโก้ด้วยนะ เนาะ ไม่ยอมใครง่ายๆ ไม่ยอมแบบเสียเปรียบให้ใครประมาณนั้นน่ะ เออ เป็นตัวของตัวเอง อืม มีความคิดเป็นของตัวเองประมาณนั้น เออ แล้วก็อีก อาจจะเป็นข้อเสียไหมของคุณไหมที่แบบเขาก็พูดแบบทำนองแบบว่าคุณอาจจะเป็นคนที่อีกมุมหนึ่งนะ เป็นคนที่เซนซิทิฟง่ายประมาณนั้น เออ เนาะ ที่สงสารคนอื่นประมาณนั้น แต่ว่าคุณก็ค่อนข้างบาลานซ์อารมณ์ความคิดของคุณได้ดีนะ ไพ่หกเหรียญขึ้นมาเนาะ แล้วก็เป็นแบบไพ่ใบที่สิบเป็นแบบคิงถือดาบน่ะ อืม คุณค่อนข้างบาลานซ์อารมณ์ได้ดีประมาณนั้น สมดุลอารมณ์ของคุณเนี่ย ถึงแม้บาง บางอารมณ์คุณจะอ่อนไหวง่าย ขี้สงสารคนอื่นง่ายประมาณนั้นน่ะ เนาะ เนี่ย คุณดูเป็นคนสบายๆประมาณนั้นโอ้ ดูแบบสุขุมดูนิ่งดูดู ดูคลามน่ะดูแบบ ยังไงอะ ดูดีมากๆน่ะเออมีอะไรอีก อืมคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์อืมประสบการณ์ชีวิตสูงเจอมาหมด พบเจอมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างการสูญเสียประมาณนั้นความเจ็บปวดประมาณนั้นน่ะเออ ความผิดหวังอืมการไม่ได้ดั่งใจประมาณนั้นน่ะเนี่ย คุณก็เลยค่อนข้างเข้าอกเข้าใจคนอื่นคนก็คุณเลยค่อนข้างแบบเป็นผู้ให้ประมาณนั้นเออ ดีนะเนาะอืม คุณผ่านมาหมดแหละการสูญเสียความเจ็บปวดประมาณนั้นน่ะอืมผ่านวิบากกรรมอะไรมาเยอะแยะมากมายผ่านบททดสอบ หลายๆเรื่องหลายๆราวต่างๆนานามาคุณก็เลยค่อนข้างเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นๆประมาณนั้นเนี่ยไพ่หกถ้วย ก็ขึ้นมาน่ะ อืมเห็นไหมความเมตตาอืมดูคุณแบบ เออสิ่งไหนที่คุณมีสิ่งไหนที่คุณให้ได้คุณให้ประมาณนั้นแล้วคุณค่อนข้างเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากมีความเป็นพ่อเป็นแม่มีความเป็นพี่สาวพี่ชายแบบ เนาะดูแบบ ดูมีเมตตาน่ะอืม เนี่ย เออสิ่งไหนที่ คุณรอได้คุณก็รอสิ่งไหนที่มันแบบว่า คุณช่วยได้คุณก็ช่วยสิ่งไหนที่คุณให้ได้คุณก็ให้ประมาณนั้นน่ะเนาะ อืมคุณค่อนข้างแบบ มีจิตวิญญาณที่แบบตื่นรู้นะอืม เนี่ยคุณ ในอดีต ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอบททดสอบเยอะแยะมากมายผ่านความเจ็บปวดเสียใจผ่านวิบากกรรมต่างๆเนาะเรื่องราวต่างๆมากมายมาเนี่ย เหมือนคุณเปลี่ยนแปลงน่ะเปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคติความเชื่อเรื่องราวเก่าๆเดิมๆประมาณนั้นน่ะ เออแล้วคุณก็ปลดปล่อยสิ่งนั้นไปประมาณนั้นอืมคุณแบบพร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆอะไรใหม่ๆ อ่าพร้อมที่จะเข้าใจความแตกต่างอืมระหว่าง ชนชั้นระหว่างชนเผ่าระหว่างแบบ เชื้อชาติอะไรประมาณนั้นน่ะเนาะ คุณแบบ เข้าใจความแตกต่างประมาณนั้นเออแตกต่างสังคมนี้สังคมนั้นเออ เออเมื่อก่อนคุณอาจจะไม่เข้าใจประมาณนั้นเนี่ยเนี่ยคุณพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วเป็นคนโชคดีด้วยนะค่อนข้างโชคดีด้วยเนาะ เหมือนเหมือนคุณแบบ คุณหมุนไปกับกับโชคชะตาน่ะคุณพร้อมที่จะปรับเปลี่ยน ตลอดเวลาประมาณนั้นสิ่งไหนไม่ดีคุณก็พร้อมปล่อยวางสิ่งไหนดีคุณก็พร้อมจะเรียนรู้พร้อมจะพร้อมปรับเปลี่ยนประมาณนั้น เออแล้วอีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเด็ดขาดเลยนะ ถ้าคุณจะทำอะไรก็คือแบบ เป็นทั้งผู้ให้ได้แล้วก็ผู้ทำลายได้ประมาณนั้นน่ะ อืม เนาะ เนี่ย คุณได้ทั้ง King ทั้ง Queen ขึ้นมาเลย Queen ดาบด้วย Key and King ดาบด้วยประมาณนั้น อืม ไพ่ใต้สำรับนะ เนี่ย The สิบดาบ สามดาบ The Hangman คือ คุณพบมาพบเจอมาหมดแล้วนะ เจอบททดสอบแบบหนักหน่วงในชีวิตแล้ว คุณก็เลยค่อนข้างแบบเข้าใจ เข้าใจคนอื่นๆ ประมาณนั้น เออ ถ้าคุณเจอแบบเรื่องราวเจ็บปวดมากๆนะ ความผิดหวังเสียใจคุณก็ปล่อยวาง คุณก็แบบให้อภัยยกโทษให้ อโหสิกรรมประมาณนั้น เออ ปัจจุบันนี้แบบว่าคุณไม่ยึดติดอะไรแล้ว คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ความเชื่อ ความต้องการ ความรู้สึกนึกคิด ความแบบอยากได้ อยากมี อยากเป็นของคุณในอดีตนะ คุณเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย คุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า คุณทิ้งอะไรเก่าๆเนี่ย ทุกวันนี้คุณเข้มแข็ง อืม คุณแบบกลับมารักตัวเองไปประมาณ กลับมารักตัวเองและสง่างามอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ประมาณนั้นเนาะ อ่ะ เขามองคุณอะไรอีก อ่ะ มาดูอีกสิ เปิดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เปิดให้เยอะๆ อืม เออ คุณเป็นคนที่อดอ่อนผ่อนตามได้ แล้วก็แบบ ไม่ได้แบบว่า มี ไม่ได้แบบตรงดิ่งหรือเผด็จการอย่างเดียวนะ บางครั้งคุณก็แบบสิ่งไหนคุณแบบอดอ่อนผ่อนตามได้ คุณก็ผ่อนตามได้เนี่ย เดินทางสายกลางประมาณนั้น คุณเดินทางสายกลางปัจจุบันเนี่ยเนาะ เออ แล้วก็ค่อนข้างแบบ เขาก็มองว่าคุณแบบว่า เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ อืม เนี่ย โอ้ ดูมั่นคงมากๆ ดูรวย ดูแบบ สามัคคีปองดอง ดูรักใคร่แบบสามัคคีกันประมาณนั้นนะ เออ มี energy แบบว่าดีๆ เนาะ คนอื่นเขาก็มองคุณแบบเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะ ในที่ทำงานเก่าเนี่ย แม้ว่าคุณจะพบเจอเรื่องแบบอะไรมา คุณก็ผ่านมันได้ประมาณนั้น อืม มาดูอีกเนาะ The Moon อืม เนี่ยคุณเข้าใจ คุณเข้าใจความ ความทุกข์ ความเศร้า คุณเหมือน เหมือนคุณแบบเข้าใจจิตใต้สำนึกของตัวเองนะ เหมือนคุณตื่นรู้ประมาณนั้นนะเนาะ อืม เนี่ยคุณผ่านอะไรมาเมื่อผ่านความเศร้าผ่านแบบ งานหนักผ่านอะไรผ่านเรื่องหนักๆเนาะ อืม มีประสบการณ์สูงประสบการณ์ชีวิตสูงมากๆประมาณนั้นเออปัจจุบันนี้คุณเลย เข้าใจการที่จะมีชีวิต การที่จะใช้ชีวิตให้มันมีความสุข เออในวันนี้พรุ่งนี้ต่อไปประมาณนั้นอะอย่างไรประมาณนั้น คุณเป็นคนที่แบบยังไงยังไงเนาะ ถ้ามองเป็นความรักความสัมพันธ์คุณจะเจ็บช้ำคุณจะแบบ ไม่สมหวังมากี่ครั้งคุณจะโดนทิ้งโดนเทมากี่ครั้งคุณจะผิดหวังเสียใจมากี่ครั้งคุณก็ยังมองความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ประมาณนั้นอยู่เสมอ เออคุณเป็นคนที่ปล่อยวางได้ให้อภัยได้ประมาณนั้นนะ ให้อภัยเรื่องราวเก่าๆความเจ็บปวดเหล่านั้นได้ คุณเป็นคนเฉลียวฉลาดนี่เอง อืม คนอื่น เขามองคุณเนาะ เนี่ย คุณพร้อมปล่อยวางพร้อมแบบ ปล่อยทิ้งเรื่องราวเก่าๆประมาณนั้นความเชื่อ ความรู้สึกนึกคิดความเชื่อเดิมๆเก่าๆประมาณนั้นนะอืม จริงในแบบมันไม่มีประโยชน์แล้วมันใช้ไม่ได้แล้วคุณก็พร้อม เคลียร์พร้อมแบบ เดินหนีประมาณนั้น อืมคุณเป็นคนเฉลียวฉลาดประมาณนั้น ฉลาดมากๆโอเคเรียก็มีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆประมาณนี้เนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรียด้วยนะขอบพระคุณมากๆนะสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักเนาะ อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย